โรงบ่ม คาเฟ่โรงบ่ม พวกผมจะ คลิปเก่าๆผมจะใช้ชื่อว่า เก๊าไม้ล้านนานะครับแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นคาเฟ่โรงบ่ม เก๊าไม้ล้านนาเขาใช้ อันนี้คือโรงบ่มใบยาสูบนะครับ ก็ เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่ว่า มาเชียงใหม่แล้วถ้ามีโอกาสสายถ่ายรูปนะครับ เป็นโรงบ่ม เขาจะมีประวัติอยู่ซ้ายมือนะครับนี่ตอนนี้ทำเป็นมิวเซียมแล้วนะครับ นี่ครับโรงบ่ม เขา เอาใบยาสูบเรียงกันใบยาสูบมันยัง เขาเรียกอะไรมันออกเหลืองๆอ่ะมันยังไม่แห้งเขาก็จะเข้าเตาบ่ม ตรงนี้คือที่ใส่ไฟนะครับถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ยที่ใส่ไฟ ข้างในนี่เขาก็จะทำเป็นประวัติมีประวัติ เนี่ยครับโรงบ่มใบยาสูบนะครับ เขาใช้คำว่าคาเฟ่โรงบ่มนะครับ ดู ประมาณนี้เลยเขาก็จะมีประวัติให้ดูนะครับว่า ทำเมื่อคริสต์ศักราช 1955 เนี่ยนะครับ 2498 ต้นกำเนิดของที่นี่ประมาณนี้นะครับ มีแต่ภาษาอังกฤษภาษาไทยก็มีภาษาไทยก็มี ป้อหลวงอาทิตย์วรรณเรือง ก็ประมาณนี้ ดูโอ้สมัยก่อน <laughs> ก็ ประมาณนี้อ่ะ เขาจะมีไม้เนี่ยไม้พาดซ้ายขวาเนี่ยนะแล้วก็ เอาใบยาสูบขึ้นมาวางเหมือนกับ ลมควันอ่ะเหมือนลมควันพวกปลาพวกอะไรเงี้ยครับ ไฟก็จะมีช่องสองข้างนะที่เอาไฟสอดเข้ามา โอเคนะครับ ที่มาที่ไป ร้านอยู่สันป่าตองนะครับอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เตาบ่มตัวนี้ ทำเป็นที่พักด้วย มีที่พักด้วยนะครับสำหรับข้างใน ที่ทำงานผมเคยมาจัดกิจกรรมที่นี่ หลายปีแล้ว มีห้อง สันทนาการนะครับจัดกิจกรรมได้ แล้วก็มีที่พัก ค่อนข้างเยอะเลยนะครับที่พักที่นี่แล้วก็ แต่ใช้อิฐบล็อกเนี่ยผมไม่เคยเห็น <laughs> ตัวนี้น่าจะเป็นทำขึ้นมาใหม่แต่ถ้าใช้อิฐแดงเนี่ยอันเนี้ยเยอะเลยที่นี่นะเยอะเลย ผมว่ามีเป็น10อันอะเฉพาะที่เห็นนี่ตอนนี้มี 8-9 อันแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะมีอยู่โซนหนึ่งที่ เขาปลูกต้นตีนตุ๊กแกนะครับหรือไม้เลื้อยแล้วเขามาถ่ายรูปกันมันสวย มีร้านกาแฟนะครับเป็นคาเฟ่เตาบ่ม จุดถ่ายรูปก็หลายจุดอยู่นะครับ บรรยากาศร่มเย็นเขียวเขียวหูเขียวตาเลยเขียวแบบบรรยากาศดีมากอะ ดูดิชุ่มชื่นไหม ผมไม่รู้ว่า ในร้านกาแฟมัน คือผมอาจจะต้องปรับกล้องเรื่องระบบไฟกับเรื่องเสียงผมไม่รู้ว่าข้างในมัน เปิด ผมไม่รู้ว่าข้างในเขาเปิด เพลงหรือเปล่าผมกลัวเรื่องลิขสิทธิ์เนาะ ดูข้างนอกก่อนดูข้างนอกก่อน มี2ชั้นนะครับสำหรับร้านนี้บรรยากาศดีมากเข้าไปดูกัน ปิดแมสก่อน นี่ไฮไลท์ของร้านนะ ขนมกะทิเอาไอติมอันละ90 บาทอันละ100นะครับ ทุกคนจะได้1รถ1คันจะได้บัตรจอดรถ1อันนะครับแล้วก็ เอามาแต้มที่นี่นะครับ เอาเอสเปรสโซ่ดเอาตังค์นี่ เอสเปรสโซ่ช็อตขอคั่วอ่อนนะถ้างั้นอะ นี่ครับร้าน หอมกลิ่นกาแฟนะครับ อันนี้ตัวร้านภายในร้านนะครับก็จะทำแบบเตาบ่มนะครับเลียนแบบเตาบ่ม ใช้โครงสร้างแบบเดียวกัน มีด้านบนด้วย เดี๋ยวผมพาไปดูด้านบนดีกว่า ก็ อันนี้ภายในร้านนะครับวิวภายในร้าน ก็โอเคกาแฟกลิ่นหอมมากไป นี่ครับบริเวณนอกร้าน ลานที่เขามาถ่ายรูปกัน ร่มรื่น ก็ที่บริษัทเคยมาจัดสัมมนาที่นี่ด้วย ที่พักรองรับได้เยอะเป็น100 คนนะครับ ชั้นบนยังให้ขึ้นได้อยู่ไหม เหมือนกำลัง ก่อสร้างเพิ่มเติม ใช่ก่อสร้างเพิ่มเติมยังไม่เสร็จ อาคารตัวข้างๆนี่เหมือนจะทำร้านเพิ่มนะครับ อันนี้ชั้น2ไปขึ้นไปดู ชั้น2ก็เงียบเหงา อ้าวมีคนด้วย ไฮไลท์จริงๆอยู่ที่ เตาบ่มที่มีไม้เลื้อยขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปแต่ตอนเนี้ยขอสำรวจพื้นที่รอบๆก่อน เขียวไหมดู ร่มรื่นร่มรื่น ร้านอยู่ใต้ต้นไม้ด้วย ต้นไม้ใหญ่นะครับ อนุรักษ์ต้นไม้ใหญ่ไว้ คาเฟ่โรงบ่มนะครับ ข้างในมีคน ห้องนี้ปรับอากาศด้วยนะครับ กินกาแฟหอมขึ้นมาข้างบนด้วย โอเคเรา เห็นละ เราได้เห็นข้างบนแล้วนะครับต่อไปลงไปดูข้างล่าง ถ้าจำไม่ผิดร้านตรงนี้เคยเป็นร้านอาหารนะครับน่าจะเอาไว้รองรับ ชุดที่มาสัมมนาดูต้นมะขามต้นนี้ดิ กับหญ้าเขียวๆอ่ะต้นมะขามใหญ่ๆที่แผ่กิ่งก้านที่อื่นเป็นต้นฉำฉานะครับแต่ที่นี่เป็นต้นมะขาม ถือว่าสวยอีกจุดหนึ่งถ้าตรงนี้เสร็จนี่ก็ ร้านนี้จะกว้างมากเลยตรงนี้กำลังก่อสร้างนะครับ เดือน9ปี64นะครับ ของเก่าคุณภาพของกล้องผมตอนนั้นมัน แย่มากอ่ะก็คือผมก็เลยทำคลิปใหม่ดีกว่าเพราะว่าภาพ ตัวตอนนั้นผมใช้มือถือทำนะครับสำหรับร้านอาหารที่นี่ร้านคาเฟ่ที่นี่ ตอนนั้นเป็นคาเฟ่เก๊าไม้ล้านนานะครับชื่อร้านเขา ตอนนี้เปลี่ยนเป็นคาเฟ่เตาบ่ม ผมพาไปดูจุดที่เป็นไฮไลท์เลย จุดที่เป็นไฮไลท์จะมีอยู่2จุดก็คือ เนี่ยครับด้านหน้าเราเนี่ยก็คือเป็นโรงเก็บของเก่า เป็นไม้เก่านะครับ ค่อนข้างคลาสสิก จุดถ่ายรูปก็คือชิงช้าในอีกจุดหนึ่ง นี่ครับจุดที่เป็นไฮไลท์จริงๆของที่นี่เลย คือ เตาบ่มอันนี้ครับที่ทำเป็น ที่พักนะครับ ทำเป็น เขาเรียกอะไรรีสอร์ทอะเนาะผมใช้คำว่ารีสอร์ทดีกว่า นี่นะครับ เป็นที่พักนะครับ สวยด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าจะเข้าไปดูได้ไหมอาจจะส่องจากภายนอกให้ดูก็ได้ แล้วก็ เขานิยมมาถ่ายรูปกันสวยนะดู สวยด้วย ดูมีเสน่ห์แปลกตาดี บริเวณแถวนี้กว้างไหม กว้างโล่งนะครับ แล้วก็เขียว ถือว่าเด็ดอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับร้านคาเฟ่อำเภอสันป่าตองนะตรงนี้ สันป่าตองเชียงใหม่ บางทีผมแยกไม่ค่อยออกสันป่าตองแม่วางมันอยู่ใกล้ๆกันมันติดกันแต่ตรงนี้น่าจะเป็นสันป่าตองครับ ที่พักถือว่าสวยนะ แต่ส่วนตัวผมยังไม่เคยมาพักนะครับ ก็จะมีต้นไม้อยู่ประมาณอยู่1 2 3 4 5 6 6หลังนะครับต้นไม้ที่มันเขียวๆอย่างเงี้ยครับ ก็ บางช่องก็ไม่ถึงกับเขียวมาก ก็เริ่มมีน้ำตาลแล้วอย่างเงี้ยบางช่องก็เขียวเขียวจัดเลยก็เลือกถ่ายกันนู่นตัวอย่างครับกำลังถ่ายรูป นี่คือจุดที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับ ที่พักนี่เข้าพักได้นะครับติดต่อที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะครับ ตอนที่เราขับรถเข้ามาเนี่ยจะมี ป้อมยามป้อมรปภนะครับเขาจะแจกบัตรให้เรา1ใบนะครับเพื่อที่เอาเข้ามาสแตมป์ เอามาปั๊มที่ร้านกาแฟเนี่ยนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะเข้าพักก็จะมีติดต่อสอบถาม มีป้ายบอกครับมีป้ายบอกทางอยู่ ก็ สวยดีนะ บรรยากาศดีด้วย ก็ น่าจะเป็นมุมนี้ครับที่ว่ามาถ่ายรูปกันเยอะสุดละเป็นไฮไลท์จุดพีคของที่นี่เลย แนะนำครับอีกหนึ่งที่นะครับสำหรับคาเฟ่สวยๆนะครับ บรรยากาศดีๆ นะเดี๋ยวผมพาดูตัวอย่าง
เราเอาแค่หลังที่1 2 3หลังที่4เห็น
ผมจะพามาดูจุดที่เขาถ่ายรูปกันนะครับจุดที่สวยที่สุดของที่นี่ แบบนี้เลยครับ โอเคจบไปอีกหนึ่งที่ สำหรับคาเฟ่สวยๆก็แนะนำเลยครับ ผมนี่มาบ่อยมากเลยที่เนี่ย ก็ถ้าเพื่อนมาจากต่างจังหวัดก็มักจะพามาที่นี่สวย ร่มรื่น แล้วก็ที่จะไปเที่ยวต่อจากที่นี่ก็มีเยอะนะครับมีผาช่อมีพระพิฆเนศ มีอินทนนท์ มีเก๊าไม้ เก๊าขาม มีปลาฝายจอมทองโอ้เยอะเลยครับสำหรับที่จะไปเที่ยวต่อนะครับ โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับ